อีกรอบหนึ่งเลย
กราบเรียนพระอาจารย์ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็ ฟ้านะคะทำโครงการบ้านจัดสรรค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์อมราดูแลเรื่องพวกสุขภาพความงามนะคะ ที่มาเรียนนี่เหรอคะ <laughs> เพราะปูเป้ <laughs> พอดีชอบเรื่องพวกนี้นะคะ แต่ว่าก็มีสินแสส่วนตัวมีคนดูแลธุรกิจส่วนตัวอยู่ แต่ก็อยากรู้เอาไว้ประดับความรู้อะค่ะ ว่าเขาคิดยังไงเขาดูยังไงเราจะได้ไม่โดนหลอกเนาะเพราะว่าส่วนมากจะเป็นผู้จ่าย <laughs> เขาเรียกเท่าไหร่ก็จ่าย
ก็จ่าย
แต่นี้เราจะได้รู้ไว้ว่าถ้าเราดูเองเป็นเรา ก็จะได้ไม่ต้องไปจ่ายเยอะใช่ไหมคะค่ะประมาณนี้ค่ะยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณฟ้า
กาแฟอร่อยมากค่ะกาแฟอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ ทานได้นะคะกาแฟ
ครบแล้วเนาะก็ ครบแล้วเนาะที่เราแนะนำตัวกันไป พี่เสื้อขาวเหรอคะไม่แนะนำตัวหน่อยเหรอ
โปรโมทนะโปรโมทนะตอนนี้เปิดร้านเซเว่นอยู่กอไผ่
โปรโมทนิดนึงค่ะ โปรโมทนิดนึงค่ะ
กราบนมัสการ พระอาจารย์ถนอม ผมเรียนมาตั้งปี 58 แล้วครับ ถ้าเดือนหน้าก็ 6 ปีแล้วครับ รุ่นลอยกระทงครับ
ลอยกระทง
รุ่นลอยกระทง
รุ่นลอยกระทง อาจารย์ก็พาตะเวนไปดูฮวงจุ้ยไม่ทราบว่าปีนี้จะพาไปเปล่าครับ
ตอนนี้โควิดเดินไปเดี๋ยวขี้เกียจสสจวิ่งเข้ามาว่าจัดงานอีกแล้ว แล้วผู้ใหญ่บ้านไม่ต้องให้ใครรู้อะ
บ้านนี้ทรงยังไงลักษณะถูกไม่ถูกบ้านนี้เลขที่เท่าไหร่ดีไม่ดีอาจารย์บอกว่าเดินตามอาจารย์ไป ครับก็ปกติผมก็เป็น นวด แผนไทยนะครับ ทีนี้มันไม่ต่อยอดมันไม่สุดอ่ะ ก็เลยมาได้การจัดกระดูกของพระอาจารย์เนี่ย โหต่อยอดได้มากเลยครับ ลดแหลกแจกแถมบางที
รถแหลกแจกแถม
นวดไปแถมจัดกระดูกเข้าไป
ถอดรหัส อ๋อ
เขาติดใจแล้วก็บอกต่อปากต่อปากไป
ค่ะ
อย่างเงี้ยครับก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะมาเจอสหธรรมิกด้วยกันคนสันกำแพงมาด้วยกันวันนี้4 คนแล้วเนาะ
โปตุ้ยเจ้าสันกำแพง
ครูตุ้ยอยู่บ้านออนอันนี้บ้านไหนครับ
ค่ะ หนูอยู่ตรงสภ.ช้างเผือกค่ะอยู่ช้างเผือก
อ๋อช้างเผือก
เจ้า
ผมอยู่สายห้าข้างๆสำนักงาน
อุ้ยสงสัยจะได้ไปอยู่แถวสันกำแพงแล้วล่ะค่ะคุณฟ้าเห็นไหมยังไม่ได้ไปเลย
ใกล้ๆสำนักงานการประปาสันกำแพงครับ
เจ้า
ก็ ตอนนี้ตั้งแต่แฟนตกงานมาเนี่ยไม่ได้นวดไม่ได้จัดกระดูกเลยตะเวนตามแฟนไปขายของตามตลาดนัดเนี่ย ก็ได้โอกาสอาจารย์จัดนี่ก็ มาทบทวนด้วยก็เอาผ้ามาขายด้วยเอากำไรเนี่ยมาถวายพระอาจารย์นะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนเราก็ทำบุญไปด้วย
เจ้าค่ะโมทนาบุญด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับว่า
เจ้าสาธุค่ะ
ไม่ทราบว่าปีหน้าอาจารย์จะจัดไหว้ครูเมื่อไหร่ครับ
จัดทุกเนี่ย
มิถุนา
19 22เนี่ย
เดือนมิถุนา
นะโปรโมทเลยทุกเดือนเลยนะ
ทุกเดือน
ถ้าอาตมาไม่สอนนี่ให้โปรตุ้ยมาสอนนะบอกกันนะ
ครับ ก็ไม่รู้จะไปไหว้ครูที่ไหนกับเขานึกถึงพระอาจารย์ท่านก็มาทำบุญกับพระอาจารย์
อ๋องานไหว้ครูใหญ่เหรอคะ
ครับครั้ง
ไหว้ครูใหญ่ส่วนมากก็พระอาจารย์มิถุนาเนาะ
มิถุนาใช่
ใช่ค่ะ
มิถุนายนนะครับถ้าเกิดใครว่างก็มาทบทวนมาไหว้ครูกับพระอาจารย์ได้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
นะปีนั้นนะจะเอารถ10 ล้อมาตั้งเลยตอนนี้เอารถ2 ล้อมาอยู่นะเดี๋ยวปลายปีนี่จะเอารถ10 ล้อมาตั้งข้างหน้านี่เลย
เอาแล้ว
เพราะว่าอาตมาตอนที่โควิดปิดเนี่ย และตลาดปิดเนี่ย โอ้ยสงสารชาวบ้านที่เขาขายของขายครัวนะ ไม่มีที่เขามาวางยาวมันจนถึงเกือบถึงหน้าโรงเรียนเลยบางทีอาตมาเลยเกริ่นกับอะไรนะ แม่อุ้ยเราเกริ่นกับลูกศิษย์ว่า มาเปิดตลาดนัดดีไหมตรงเนี้ย <laughs> แต่ว่าถ้าเปิดตลาดนัดนั้นที่นี่คึกคักแน่แต่มาว่าเนี่ยคนเนี่ยหน้าวัดปางงิ้วไม่มีแล้วที่นี่แล้วก็เราทำอะไรนะเอาเตียงมาวางได้นวดด้วยนะโอ้โหจัดฟรีได้หรือว่าอะไรนั่งถอดรหัสชีวิตโอ้โหแต่ว่า รหัสชีวิตสำนักตลาดนัดนี่มีที่เดียวเนี่ย เดี๋ยวดูกันเนี่ยรอเขาดึงพวกมาเยอะๆหน่อยตอนนี้รอต้องรอแบบว่าอะไรนะนักเรียนเรามาสัก200นะสบายเลยเราไม่ต้องเปิดร้านอาหารแล้วเราให้ กินช้อปปิ้งอะไรกินอะไรเองนะ อ่ะปิดแล้วเปิดใหม่ก็ได้ โอเคต่อไป เลข5นี่วงยังไงทำไมก็ยังงงอยู่ มันก็ขีดไม่เป็นเลย ไม่ต้องขีดก็แล้วกัน เลข5 4 1กับเท่าไหร่นะ1กับ2 1กับ2นี่เป็นไงตรงข้ามกันนั่นเลข3มาปรับปรุงให้มันดีนะ4กับ5ก็เหมือนกัน เป็นเลขที่แบบว่ามันตรงข้ามกันเลข6จะมาปรับให้มันเข้ากันนะ7กับ8ก็ตรงข้ามกัน เลข9ก็จะมาปรับ โอเคใครที่มีเลข5 <coughs> เนี่ยเลข5ก็น้อยมากเลยเนี่ย ไม่ค่อยมีเลยฮะมีเดี๋ยวนี้คุณกบเลข5ไหมอันนี้เลข5นะคุณหมีคนไหนอ่ะ หมีเลข5คุณหมีเลข5เลข5ขึ้นเลข5นี่จะมาสายหน่อยนะ ของจะมาขึ้นเลขอันนี้เลข1เลข3เลข7เลข6เลขอะไร โอเคเรามาดูเลข5 4กับ5เลข4นี่ขี้ขลาดขี้กลัวในระยะแรกเลข5นี่เลข4นี่อะไรนะมั่นคง ใช่เลข5นี่เริ่มอะไรละ เริ่มไม่มั่นคงละเห็นไหมทำไมมันตรงข้ามกันนะมัน4นี่มั่นคงพอ5ปุ๊บเราสังเกตไหมขาโต๊ะขาตั้งขาเตียงขาอะไรมันจะมีแค่4ขา พอมี5ขาปุ๊บมีปัญหาไหม มีปัญหาแล้วมันยังไงแล้วมันไม่เท่ากันละปกกระเดิกอะไรมันอะไร เลข5นี่มันเริ่มจะอะไรไม่อยู่กับที่ละ4นี่อยู่กับที่เลข5เนี่ยจะออกไปข้างนอก หมายถึงเลข5นี่เป็นยังไงบ้างเรามาดูใครที่มีเลข5เนี่ยคือว่าเหมือนกับเมื่อกี้ใครที่ออกมาแนะนำโอ้ยเสื้อผ้ายังไม่ทันแห้งไม่ทันเก็บไม่ทันซักเลยเอ้าจะเดินทางแล้วอ้าวเสร็จแล้วก็เดินทางแล้วอยากจะรู้ว่าทำไมทั้งชีวิตฉันต้องเดินทางตลอดชีวิตหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเรียนนี่นะจะกระจ่างแล้วเพราะเลขอะไรที่มันเป็นทำให้เราต้องเดินทางต้องไปตลอดอะไรนะโอเค เลข1ระยะที่5นี่เป็น ไม่ใช่เลข1เลข5ระยะที่1นี่เป็นไง เลข5นั่นหนึ่งครับเป็นคนรักอิสระชอบอิสระชอบแบบว่าอะไรนะไม่ชอบใครมาอะไรนะ
มาบังคับ
บงการมาบงการมาเจ้ากี้เจ้าการเป็นคนที่รักษาจะไปแบบถ้ามีรหัสมีชีวิตมีเลข5หรือว่าเดิมทีมีเลข5เนี่ยจะไม่ค่อยอยู่กับที่กับทางนะสมมติเรามีบ้านอยู่ก็ไม่ค่อยชอบนอนบ้านจะไปนอนบ้านญาติบ้านพี่บ้านเพื่อนหรือว่าตอนเด็กๆมันก็จะชอบโยกย้ายบ่อยย้ายโรงเรียนย้ายบ้านตลอดเลยเป็นคนว่าเนี่ยบางครั้งเนี่ยเหมาะที่จะไปไหนเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศเราเกิดเป็นคนเชียงใหม่ไปอยู่ทางใต้ไปอยู่ทางอีสานไปอยู่ทางไหนดีหรือว่าเราอยู่เกิดทางอีสานขึ้นมาอยู่ทางเหนือก็ได้เหมือนกันนะเลข5เนี่ยเหมาะที่ว่าเดินทางนะคือว่าขยายมันเหมือนกับว่า ไม่ชอบอยู่เป็นที่เป็นทางชอบเดินทางตลอดเลยโอเค รักอิสระใช่ไหมระยะที่2เลข5นี้เป็นคนที่ว่า อะไรเนี่ย ขยายออกไป เลข4นี่อยู่กับที่เลข5นี่ขยายไปทำธุรกิจอะไรเนี่ยมันต้องทำธุรกิจเครือข่ายหรือว่า marketing นะเกี่ยวกับค้าขาย แฟรนไชส์หรือว่า4นี่ เป็นร้านเป็นอะไรไม่อยากไปไหนละแต่5เนี่ยเดี๋ยวไปโน่นเดี๋ยวไปนี่เดี๋ยวไปโน่นเดินทางตลอดเลย มีหลายๆร้านหรือว่าอะไรเนี่ยหรือว่าอาชีพรักอิสระอาชีพที่ว่าไม่มีใครเป็นเจ้านายเป็นเจ้านายของตัวเองเลข5เนี่ยเป็นเจ้านายตัวเองเป็นอะไรนะ เป็นคือว่าขยายออกไปข้างนอกนะแล้วก็แบบไม่มีใครมาจำกัดไม่มีใครมาบงการอะไรเนี่ย คือว่า เขาเป็นคนที่ว่าเดินสายเดินทางตลอด ชีวิตอาตมาก็เหมือนกันเนี่ยมี5เนี่ย05เนี่ยไหมอาตมาเลยรู้เลยว่าโอ้ทำไมเดินทางพอหลัง40เนี่ยยิ่งเดินไม่หยุดเลยนะตั้งแต่ประมาณอายุ41นี่จนถึงเนี่ย50ปัจจุบันนะโหไปมาเกือบ40ประเทศแล้วเนี่ย ไปอะไรนะ7ทวีปนี่ไปมาละ5ทวีป เหลืออีก3ทวีปยังไม่ไปอาตมาตั้งเป้าไว้ถ้าครบ3ทวีปเมื่อไหร่เนี่ยอาตมาก็ไม่อยากไปไหนละ เหลือแอฟริกา
แอฟริกา
กับอเมริกาใต้แล้วก็แอตแลนติก ที่จริงแอตแลนติกเนี่ยมีคลื่นแล้วนะมีพระเพื่อนเขาไปอยู่สร้างวัดอยู่ที่นนท์เขาก็ชวนไปเหมือนกันแอตแลนติกมันจะขึ้นไปเมื่อไหร่อันนั้น-30-40
โอ้
องศาอาตมาต้องใส่แจ็คเก็ตใส่อะไรนะ กันอยากจะไปโน่นแล้วก็
เอสกิโม
ที่จริงปีที่แล้วเนี่ยปีนี้แหละต้นปีเนี่ยพลาดไป จะไปดูแลพระธุดงค์กำลังจะไปทางเขาไปทางแอฟริกาไม่ใช่อเมริกาใต้ไปมาเกือบเป็น10ประเทศเลย ถึงโน่นใต้สุดอาร์เจนตินานู่นเสียดายแต่มาไม่ได้ไปด้วยถ้าตอนนั้นไปด้วยก็ไหลไปยาวเลยเป็น5 เดือน โอเคเลข5ระยะที่2ระยะ3ระยะที่3เลข5นี่เป็นคนที่มีสัจจะนะสัจจะนี่เป็นคนที่ ตั้งสัจจะอะไรต้องสำเร็จมาฟังมีสัจจะสมมติว่าเราเรียนกัน9 โมงกับ9 โมงแล้วเรียนกัน8 โมงครึ่งกับ8 โมงครึ่งเป็นคนที่รับปากใครต้องทำให้ได้มีคนมีเขาเรียกว่ามีสัจจะบารมีตั้งสัจจะอะไรต้องสำเร็จต้องทำถ้าทำไม่ได้ทำปุ๊บเราตั้งสัจจะไว้แล้วเราไม่ได้ทำปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าใจเราจะไม่ค่อยสบายใจเราเหมือนกับภาษาอะไรภาษาจีนนะกึ่งกึ่งนี้หอยหรือว่ามันอะไรขัดตรงไหนเรารับปากคนนี้แล้วเราจะขึ้นมาเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาสักทีเลยยังไงเราต้องหาเวลาแบบว่าจัดเวลาจัดสรรเวลาต้องขึ้นมาให้ได้ พอขึ้นมาปุ๊บ โล่งแล้วเนี่ยมันเลข5เนี่ยมันเป็นคนว่าตั้งสัจจะบารมี ถ้าใครที่ผิดสัจจะบ่อยๆเนี่ยแต่ละเลข5เนี่ยจะไม่พัฒนาต้องมีสัจจะกับตัวเองเป็นคนที่ว่า รับปากใครต้องทำให้สำเร็จ เสร็จแล้วเลข5ระยะเท่าไหร่ระยะที่4เมื่อกี้อะไรนะ4นี่สัมผัสทางวิญญาณเลข5เนี่ยมีอะไรนะ รู้วาระจิตคนอื่นอ่านจิตคนอื่นออก อ่านจิตคนอื่นออกบางทีมองเนี่ยบางทีเลข5เนี่ยไม่ต้องใช้ตัวเลข แค่ไปทำสมาธิยุบหนอพองหนอสัมมาอรหังพุทโธหรือว่านั่งอยู่กับที่ เฮ้ยไอคนข้างๆคิดอะไรปุ๊บเนี่ยคลื่นเราสัมผัสได้เลย ถึงกับ สามีเราไปข้างนอกมากลับมาปุ๊บทำผิดอะไรมาปุ๊บจับได้เลย เขาตกใจเลยเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะเพราะคุณใจคุณตุ๊บตุ๊บตุ๊บใจคุณเต้นแรงน่าดูแสดงคุณต้องไปทำผิดอะไรมา นี่แหละระวังนะใครที่มีภรรยามีสามีเลข5เนี่ยไปทำผิดไปไหนไปไหนมีแอบมีกิ๊กไปซ่อนไว้ปุ๊บเนี่ยโดนแน่จับได้แน่คือว่ารู้วาระจิต เป็นไหมใครมีเลข5นี่รู้ว่าจิตละจิตคนอื่นเดาออกไหมอ่านออกมันไม่ใช่ว่าอันนี้บางทีเราไม่ต้องใช้ตัวเลขไม่ต้องไปดูหน้าดูโหงวเฮ้งเราอ่านจิตเขาออกเลยเราเห็นแล้วสองคนนี่คนนี้เดินมาคนนี้ไม่ดีนะคนนี้ดีนะคนนี้มีจิตใจเมตตาคนนี้มีจิตใจเมตตาบางทีเราสัมผัสได้คนนี้คิดอะไรคิดไม่ดีกับเราหน้า นะตอนหน้าเราเนี่ยรู้สึกว่าจะดีแต่ที่ไหนได้ข้างหลังคนนี้ไม่ดี เราจะมีคลื่นรับได้เลยแค่รูปสัมผัส บางทีเราคุยกับเพื่อนหรือว่าอะไรก็ได้เราก็จะตกใจเลยเอ๊ะทำไม เราคุยอะไรไปปุ๊บเนี่ยเพื่อนเราก็งงเลยว่าเอ๊ะทำไมรู้เรื่องเราไงเขาก็ไม่ได้พูดเขาไม่ได้ถามบางครั้งเรา โดยเฉพาะเกจิอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่ออะไรอ่ะเวลามีปัญหามีคำถามเลยเราไปกราบท่าน3 คำเรากำลังจะอ้าปากคำถามท่านตอบคำตอบมาเรียบร้อยแล้ว เคยเห็นไหมเคยเห็นไหมมีไหมเราคิดแค่ในใจแค่นั้นน่ะท่านรู้แล้วเนี่ยแหละเลข5เนี่ยคือว่า ถ้าเรามีฝึกกรรมฐานด้วยนะ ครับว่าวิปัสสนาสติปัฏฐานสี่กรรมฐานเกเนี่ยเคร่งครัดแบบ ทุกวันทุกเดือนเป็นอันนี้ประจำเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะยิ่งมีอะไรเนี่ยจิตเรานิ่งปุ๊บเนี่ยเหมือนกับน้ำเนี่ยยิ่งนิ่งมันยิ่งนิ่งอะไรนะน้ำนิ่งไหลลึกมันยิ่งนิ่งน้ำอะไรน้ำนิ่งใสหรือว่าอะไรเนี่ยมันจะนี่จิตเราก็เหมือนกันเนี่ยเลข5เนี่ยมันจะล้วน จะเน้นเรื่องจิตใจล้วนๆเลย เราไม่ต้องไปเรียนเลข5นี่รหัสชีวิตเรียนได้ไหมเรียนได้แต่เป็นตัวประกอบแต่ต่อไปเราแค่ทำภาวนาเยอะๆก็พอละ โอเค เลข5สุขภาพ
ครับ
เห็นไหมเลข5มันอยู่ตรงไหน อยู่ตรงกลางพอดีคิดว่าอะไรอวัยวะในร่างกายอะไรที่อยู่ตรงกลาง
กระเพาะ
กระเพาะอยู่ตรงข้างนี้
ตับปอด
ตับอยู่ตรงปอดนี่หัวใจอยู่ตรงไหนลำไส้
ลำไส้มดลูก
สะดือ มดลูกอยู่ตรงกลาง
ลำไส้อยู่ตรงกลางอ่ะร่างกาย center เลยอ่ะ
ก็
สะดื
พุ่ง
อนี่มันยัง
พุ่งบุรี
ก็นี่ไงหัวใจไง
อ๋อ
อาจารย์อยู่ซ้ายไหมหรอ
หัวใจอยู่ด้านซ้ายนะคะ
ซ้ายกับขวา
มันเยื้องเยื้องนิดนึงเยื้องซ้ายนิดนึง
หัวใจอยู่ด้านซ้าย
ตรงกลาง
ตรงกลางนี่หัวใจอยู่ตรงกลางนี่จักระที่เท่าไหร่ นี่5 6 7 4ตรงกลางนี่ตรงกลางนี่พอดีประมาณกระดูกที อะไรนะ T4 T4 T7 T8 อะไรนะ T4 น่าจะ T4 สะบักไหล่ตรงกลางหัวใจมันจะเบี่ยงไปทางซ้ายมันจะอยู่ปอดมันจะหุบอยู่นะมันอยู่ตรงกลางเนี่ยเห็นไหม หัวใจ โรคสุขภาพก็คือว่าหัวใจหัวเส้นเลือดตีบเส้นเลือดแตก หัวใจโตสโตรกอะไรพวกนี้จะเป็นหัวใจล้มเหลว ไม่เช้าดูข่าวเลยนะ คนอะไรนะ ตกใจถูกลอตเตอรี่ตายซะก่อนละ มีแต่คนอะไรนะลูกชายไปขึ้น นี่แหละระวังนะคนที่เป็นหัวใจเนี่ยบางทีอะไรนิดอะไรหน่อยนี่ดีใจเกินไปเป็นไงตายเสียใจมากเกินไปก็ตายเหมือนกันมันหัวใจมันเต้นแบบเร็วเร็วไม่อยากเต้นอาตมาเลยบอกเลยอาตมาเคยไปสอนอบรม
ตาย
ไม่มีคนตายนะตั้งแต่สอนมาเนี่ยแต่มีคนดีใจตายเนี่ยอาตมาก็ตกใจเหมือนกันนะปิดกิจกรรมนะสอนจบหมดละวันสุดท้ายก็จุดเทียนแห่งปัญญาเสร็จแล้วมาเปิดใจกันโอ้โหมันดีใจมากๆที่ว่าโอ้โหมาเจออาตมาตอนหลังนี่อาตมาไม่อยากจะสอนให้หมดเปลือกนะให้หมดเปลือกเพราะคนดีใจเห็นว่าโอ้โหนี่มาภาวนาอะไรนะคุยโอ้โหแบบนี้จนลืมไปตัวเองเป็นหัวใจไม่ค่อยดี สุดท้ายหัวใจล้มเหลวนะที่จริงเขาเป็นหลายรอบแล้วแต่รอบนั้นนะเขาแบบว่า จะสั่งลาแล้วเพราะว่ามันมีพระประธานอยู่ด้วยมันเป็นลานโล่งๆนี่แหละพอเปิดใจตั้งวงกลมจุดเทียนแล้วก็คุยคุยคุยพอมาถึงเขาปุ๊บมาเปิดใจเขามาแสดงกิริยาอาการแล้วก็มาคุยจบจนจบแล้วกลับไปว่า ไปเลยโอ้ดีใจกันไปเนี่ยคนอันตรายนะเลข5เนี่ยดีใจกันไปก็อย่างกับถูกหวยก็ดีอะไรดีใจกันไปก็ระวังไว้ใครมีโรคหัวใจเนี่ยต้องระวัง สุขภาพมีแต่หัวใจอะไรเกี่ยวหัวใจเต้นเร็วเต้นช้าอะไรเนี่ยเส้นเลือดตีบโยมพ่ออาตมาก็มีปัญหาสภาวะหัวใจล้มเหลวเหมือนกันหัวใจวายนะเพราะว่าปี 2007 อยู่ๆก็ไปกาดนัดเนี่ยตรงเนี้ยขับรถไปตึ๊ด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  ถึงหัวสะพานปุ๊บ ขึ้นรถกลับบ้านไม่กลับบ้านไม่ได้เดี๋ยวแม่ก็ขึ้นรถกลับมาปุ๊บโห หัวใจไม่เต้นละไปเช็คเอ็กซเรย์สแกนดูเส้นเลือดตีบตัน3เส้นเลย เสร็จแล้วก็ต้อง ทานนะฉีดยาละลายริ่มเลือดช่วยทันไว้เข็ม 15,000 ไอ้เข็ม 15,000ใช่ฮะเข็มเดียวสิ 15,000 โอ้โหสะเทือนมากเลย 15,000 นี่ เข็มแพงที่สุดเลยนะแล้วก็เนี่ยแล้วก็มาอยู่ได้5ปีทำบอลลูนทำอะไรก็นี่ระวังนะโรคหัวใจเนี่ยอาตมาก็ต้องระวังบ้างกรรมพันธุ์เนี่ยเขาว่ามรดกเนี่ยใครมีพ่อแม่มีเบาหวานความดันหัวใจอะไรเนี่ยหรือว่าโรคอะไรหลายๆอย่างลูกก็ต้องเราต้องรับภาระด้วยนะต้องมีอะไรกรรมพันธุ์ DNA ด้วยนะ โอเคเลข5หัวใจความรัก เลข5นี่เป็นรักยังไงเลข4นี่รักแบกภาระรักที่ว่า รักที่แบบว่าเหนื่อยนะรักที่แบบว่า เหนื่อยมากๆนะและแบบเลข5นี่เป็นความรักที่ว่าไม่มีเจ้าของนะ คนเก่าไม่ไปคนใหม่ไม่มา รักทีละคนนะเลข5นะจะออกเจ้าชู้หน่อย เจ้าชู้นี่ยังไงแบบคือว่าเขาไม่ใช่ว่ารักหลายคนนะคือว่าต้องคนเก่าต้องออกไปก่อนคนใหม่ถึงจะเข้ามาได้ เป็นไหมเป็นไหม ถ้าไม่มีถ้าคนเก่าไม่ไปเขาก็ยังไม่ไปนะไม่ยังมีคนใหม่ มัน ใหม่ไม่ไปเก่าเก่าเก่าไม่ไปใหม่ไม่มานะและเป็นความรักอิสระเราบางยุคเนี่ยยุค 2000 ไปเนี่ยวัยรุ่นหรือว่าเด็กอะไรเนี่ยเป็นความรักที่อิสระรักที่ว่าอยู่ด้วยกันกินด้วยกันนอนด้วยกันแต่เราไม่มีลูกนะเราไม่ เอาลูกไม่มีภาระนะหรือว่าเราอิสระนะหรือว่าอยู่ด้วยกันกินด้วยกันเราไม่จดทะเบียนนะไม่สมรสนะเป็นไหม แบบตะวันตกอ่ะญี่ปุ่นหรือว่าอเมริกานะบางทีอยู่ด้วยกันกินด้วยกันนั้นรักแบบอิสระเนี่ยไม่มีการผูกมัดไม่มีการอยู่ด้วยกันเป็น10 ปีพอรู้สึกว่าเมื่อตกลงปรงใจมาแต่งงานกันปุ๊บเข้าไปจดทะเบียนอยู่2 ปี
เลิก
เลิก เลข5นี่ทางที่ดีเนี่ยอย่าไปจดทะเบียนกับใครนะถ้าจดทะเบียนปุ๊บมันจะอยู่ไม่นานแต่พอไม่จดปุ๊บเนี่ยอยู่กันนานจนแก่จนเฒ่าก็ได้เพราะว่ามันอิสระเพราะว่ามันไม่อยากจะมีอะไรมาผูกมัดมีโดยเฉพาะเป็นเรื่องอะไรจดสมรสมีอะไรหลักฐานอะไรปุ๊บเนี่ย
หลักฐาน
มันตัดไม่ได้ขาดไม่ได้ เป็นไหมเป็นไหมเลขห้าเป็นไหมถ้าเราอยากจะอยู่โสดแต่เราไม่เราอยากมีลูกแต่เราไม่อยากมีพ่ออะไรเงี้ยบางครั้งนะเอ๊ะมันได้ยังไงไหมว่าไม่เอาพ่อเอาแต่ลูกเนี่ยขอให้มีลูกรับมรดกเนี่ยก็มีบางคน
ไม่มีนะ เออ อย่าไปเออ อืม มีเคยได้ยินอยู่
มีมาแต่งงานได้แต่คุยกันนะฉันขอ
คือ
บางคนผู้ชายเนี่ยไม่เอาเมีย
อยากได้ลูก
อยากได้ลูกเพราะว่าอยากจะ
เออแต่ไม่เอา
ไม่เอาเมียไม่เอาแม่เงี้ยเพราะว่าจะเอาแม่หลายๆคน <laughs> อิสระเนี่ย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ๊ะ นี่แหละเลขห้านะโอเค ถ้า
การงาน
เลขห้านี่ถ้ารักแบบว่ามันมีอะไรเหมือนกับมีเชือกมีผูกมัดนี่มันจะรักไม่นานนะรักไม่นานโอเคต่อไป
การงาน
การงานนี่ตอนนี้อะไรงานอะไรที่ขายดีที่สุดขับมอเตอร์ไซค์กับออนไลน์ขับแก๊ปขับโคฟูเพนด้าขับอะไรที่งานที่
ออนไลน์ค่ะ
อิสระ
แบบว่าการมาทำมาค้าขายแบบ แบบว่าอิสระ
อิสระ
งานเลยก็ได้ไม่อยู่ในห้องออฟฟิศอ่ะ ตากแดดตากฝนก็ได้แต่คือว่าเลขห้านี่ต้องบอกกันนะต้องมีรถคันหนึ่งนะ ถ้ามีรถคันหนึ่งไม่อยู่กับที่เลยไปตลอดงานเลย
แท็กซี่สามล้อ
แท็กซี่3 ล้อ2 แถวแล้วก็แล้วแต่รถทัวร์ออกรถเกิดทำไกด์ก็ได้เกี่ยวกับทัวร์ก็ได้
อืม
ช่วงนี้ตอนนี้ก็เริ่มละเปิดประเทศเริ่มเปิดละเหลือแต่ทัวร์จีนนะทัวร์ฝรั่งเนี่ยไปไหนเนี่ยเราไปดูถนนคนเดินเนี่ยเริ่มมีคนมาเดินเยอะละเริ่มมาละเริ่มเปิดทัวร์ได้ละเลขห้าเนี่ยเกี่ยวกับการทัวร์ที่มันต้องเดินทางนะแต่ตรงข้ามกับเลขสี่เลยเลขสี่นี่งานประจำเลขห้านี่ไม่ต้องประจำ
มีประจำมีงานเป็นประจำ
คือว่า ยิ่งงานอิสระนะเราก็ยิ่งหาเงินได้เยอะยิ่งออกไปบ่อยๆเราก็ยิ่งเยอะก็เหมือนกันอย่างกับของอาตมาเนี่ยวัยกลางคนมันจะเลข257ใช่ไหม เนี่ยมันมีเลขห้า
เดินทาง
เดินทางเนี่ยคล้ายๆแบบเนี้ย
ใช่ไหมคะ
เนี่ยอาตมาข้างในเนี่ยไหม25 มีเลขห้า
เดินทางได้เงิน
อาตมาเลยไม่อยู่เลยเนี่ยปีนี้ทั้งปีเนี่ยดูแต่อาตมาไปอเมริกามาเที่ยวไปเกือบ10 กว่ารัฐนะกลับมาเมืองไทยมาอยู่เดือนเดียวไปอินโดก็ไปเนี่ยตั้งแต่จาการ์ตาสุราบายาโน่นไปมาดากาซาไปมานาโดกลับจากอินโดไปสิงคโปร์สิงคโปร์มานี่ป้นไปอุบลศรีสะเกษ
ขอนแก่น
เนี่ยเดี๋ยวว่าจะไปทางโน้นเนี่ยนะมาอยู่นี่ถ้าไม่มีคอร์สวันที่อะไรนะ
7
12ถึง20 19ถึง25เนี่ยอาตมาคงจะยังไม่กลับมาอาตมาคงจะไปอยู่ นี่แหละมันเพราะว่าอยู่ที่เนี่ยไม่ค่อยได้ตังค์นะ เลขห้าเนี่ยถ้าเราอยู่กับที่เนี่ยไม่ค่อยได้ตังค์เราต้องเดินทาง ถึงจะได้ตังค์ทำไมเดินทางได้ตังค์เนี่ยเดินทางไปแป๊บเดียวไม่ได้มา100,000แล้ว
ได้ตังค์เยอะ อ่า
อยู่ที่นี่ ถ้า10 วันเนี่ยได้ไม่ถึงหมื่นอย่างเงี้ย
เสียเลยดิ
ก็ ฮะเสีย
เสียหลายหมื่น
อยู่เนี่ยอันนี้เสียไปแล้ว400,000 กว่ามาอยู่ที่เนี่ยเสียค่าแท้งไป400,000 กว่าฮะแต่ออกไปเนี่ยได้100,000เนี่ยสบายดี
อยู่บ้านได เสีย400,000เลย
ใช่400,000เนี่ยเสียกระตังเนี่ยเมื่อกี้โอนไปละ200,000 260,000เห็นไหม นี่แหละบางทีอาตมาเลยไม่อยากอยู่ตำหนักอาตมาจะหาเรื่องออกไปข้างนอกเลยออกไปนี่จะได้สตังค์เนี่ยลูกศิษย์ก็อาจารย์เครื่องค่าน้ำมัน 2,000 อาจารย์ช่วยค่าน้ำมัน 80,000 อาจารย์ช่วยค่าน้ำมัน 20,000 อาตมาสบายแล้วกลับมายิ้มแฉ่งแล้วเสียค่าน้ำมันไป 10,000 แต่ยังเหลืออยู่นะ โอเคเลข5การความรักการงาน
ความศรัทธา
ศรัทธาปรมาจารย์เขาเรียกว่าอะไรนะหลวงปู่มั่นหรือว่าสาย อาจารย์เกจิอาจารย์ที่ว่า ถ้าภาษาจีนก็เรียกว่าปรมาจารย์ตะหมอ พวกเนี้ยเขาเรียกว่าเหวยซิงเหวยซิงนี่อะไรนะ ภาษาจีนว่าอี้เชี่ยเหวยซิงเจ้านะอี้เชี่ยเหวยซิงเจ้านี่แปลว่าไงอี้เชี่ยเหวยซิงเจ้า
จีนก็จีนก็
เขียนไปแล้วก็อ่านไม่ออกลืมไป <laughs> อี้เชี่ยเหวยซิงเจ้าเราเคยเห็นมโนนะ อะไรนะมโนดังๆนี่ใครนะ ที่สู้กับอะไรนะดร.มโน ดร.มโนที่สู้กับอะไรธรรมกายที่กับอาจารย์ธรรมชโลใช่ไหม คือว่า เลขหนึ่งนี่อัตตาหินานาโถใช่ไหม เลขสองนี่จะต้องท่องอะไรถ้าภาษิต โลกธรรมแปดทุกอย่างมันมีของคู่กันต้องเตรียมใจไว้ก่อนเลขสามนี่ถ้าธรรมะหัวข้อธรรมะเนี่ยต้องท่องอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นกฎไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหรือว่าอะไรนะไม่ทุกอนิจจังไม่เที่ยงเป็นทุกข์เลขสี่นี่อะไรนะ อริยสัจสี่ อริยสัจสี่หรือว่าอะไรสี่อิทธิบาทสี่อะไรสี่สี่ทั้งหลายโอ้ยที่จริงธรรมะสี่เนี่ยหมวดสี่นี่เยอะมากเลขห้านี่อะไร ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเลย
อยู่ที่ใจ
ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจเป็นหัวหน้าทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จด้วยใจ
ใจ
ก็เหมือนกันเราจะมาที่เนี่ยเราตั้งใจไว้แล้วต้องมา
ที่สาม
ตอน 1,900 ไม่มาตอน2,300 2,600ไม่มา โอ้ทำไมเนี่ยเนี่ยมันตั้งใจแล้วเลยต้องมาเนี่ยแหละเพราะว่าเลขห้าเนี่ยเป็นคือว่าเราจะตั้งใจอะไรไว้นะมันต้องทำให้สำเร็จ อาตมาเลยตอนหลังเนี่ยมาเรียนรหัสชีวิตจบไปเรียนโอ้คอร์สหลายๆ NLP คอร์สแลนด์มาร์คคอร์สอะไรนะโค้ดวานโค้ด
แลนด์มาร์คด้วย
ยูนิเวอร์ไลท์ฮะ
อยากเรียนแลนด์มาร์คด้วยเหรอ
โอ้เรียนหมดอะแลนด์มาร์คก็เข้าไป advance หมดไปหลายหมื่นเลย
ใช่แพงมากเลย
เขาจะเอาอาตมาเป็นคอร์สผู้นำด้วยต้อง6 เดือน6 เดือนอาตมาเกาหัวโอ้ย6 เดือนนี่อาตมาหมดตังค์ไปเยอะเลยมาไม่เอาดีกว่าอาตมาก็ตอนนี้ก็ยังเป็นผู้นำอยู่นะเนี่ย
แอดวานผู้นำ
ยังมาเรียนคอร์สผู้นำยังไม่ได้เรียนแต่ก็สรุปมาเรียนมาสุดท้ายพอมาสรุปแล้วนะโอ้โหธรรมะพุทธเจ้าล้วนๆเลยหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเขาเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ในไหน
ใจ
อยู่ที่ใจหมดเลยโอ้จะสำเร็จไม่สำเร็จไม่ใช่อยู่ที่เขามาให้เราสำเร็จเราต้องทำเองสำเร็จ ตอนหลังเลยมาเข้าใจเลยอาตมาหลังจากไปเรียนอะไรพวกนั้นนะอาตมาไม่เรียนเลยจริงๆคอร์สอาตมาก็ดีๆเยอะเลยก็ถูกๆด้วยคนไม่มาเรียนเดี๋ยวอาตมาต้องไปเก็บแบบแลนด์มาร์คแบบโค้ดวัด NLP เก็บสัก
12
20,000 30,000 ปุ๊บเนี่ยรับรองคนจะโอ้โหอาจารย์ดีมากๆเลยเพราะเราเสียตังค์เยอะมันเลยดีอาตมาก็เลยงงเลยที่จริงตระกูลแล้วก็เรื่องตัวเลขเนี่ยถ้ามองลึกๆมันเป็นตระกูลเดียวกับพวก NLP ตระกูลพวกการเจรจาการสื่อสารการพูดคุยกับตัวเองการค้นคว้าหาตัวเองก็อย่างกับเมื่อกี้ใครนะที่มาบอกว่าโปรตุ้ยว่าเราไม่ต้องไปดูใครเราดูตัวเองอ่านตัวเองบอกตัวเองเข้าใจตัวเองถ้าเข้าใจตัวเองคนเดียวปุ๊บนะเดี๋ยวคนรอบข้างเรามันจะไหลไปของมันเองมันจะบอกของมันเองอ๋อเราก็มีเลขนี้เขาก็มีเลขนี้นี่เราพูดไปพูดไปมันก็จะไหลไปของมันเราไม่ต้องไป ท่องไปจะจำอะไรมากเลข5เนี่ยถ้าใจมันสั่งปุ๊บเนี่ยคือว่าเรารักเราชอบเราพอใจแล้วปุ๊บเราทำไปเลยเราจะทำเราไม่ต้องสนใจไปเลยเราอยากจะไปอเมริกาเราจะไปยุโรปเราไปเราตั้งใจไว้โฟกัสไว้ปักของไว้เดี๋ยวสุดท้ายมันก็สักวันมันเหตุปัจจัยมันต้องพามาไปถึงจุดเป้าหมาย บางทีเนี่ยแหละอีเชี่ยไว้สิงเจ้าทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจไปท่องให้บ่อยๆถ้าเราจะเราไม่ไป เราจะสำเร็จอะไรนะเราไม่ไปทำเองนะมันไม่สำเร็จหรอกไม่มีสิทธิ์ที่สำเร็จแม้แต่เขาเปรียบเทียบว่าอาตมากินข้าวกินอะไรบัวหิมะจะให้พวกเราอิ่มอาตมากินคนเดียวกินทั้งถ้วยทั้งจานเนี่ยแต่มันก็อิ่มเองแต่ถ้าพวกเรากินเองพวกเราก็อิ่มเองเลยนะเลข5นะโอเคต่อไป เลข5ถ้าธรรมชาติเมื่อกี้1นี่พระอาทิตย์2พระจันทร์3เลข5นี่ถ้าธรรมชาตินี่ไงเมื่อกี้นี่4ร่างกาย body ใช่ไหม
ค่ะ
5นี่ใจ คือใจนะหัวใจนี่คือเป็น หัวใจนี่คือเป็นอันนี้เลยเป็นใจเลยนะโอเคต่อไปเลข6เอาละ
Sun Moon ค่ะ body heart
เลข6นี่เป็นเลขสุดท้ายของอะไรนะ
คอย
จิต
วิญญาณ
จิตสิกายจิตวิญญาณเนี่ยกายจิตเลขสุดท้ายของจิต
ใจ
เราเคยเห็นอันนี้ไหม เคยเห็นไหม
นี่ไงคุณชวี
ฮะมีไหม ไหนดูซิอันนี้คืออะไร โอ้ยนี่ไม่ใช่อันนี้มัน5เนี่ย
อ๋อห้าใช่อ๋อแต่มันต้องเอาอีกองค์หนึ่งใช่ไหม
5 อันนี้5อันนี้เป็นยันของใครอ่ะ
ที่พี่ใช่พี่นั่นเอาให้ พี่ตา
พี่ตายันของตา อ้าวที่จริงอาตมาชอบมากนะชอบเนี่ยอาตมาชอบดูหนังเรื่องดาวินชีโค้ด
อ๋อดาวินชีโค้ด
สัญลักษณ์
ใช่
ฮะเขาเรียกว่าเดวิดสตาร์
อาจารย์ทำโลโก้มา
นะ ความหมายคือว่า love ความรัก ความเมตตา อันนี้มันเป็นเราเห็นไหมอะไรนะ เป็นการรักษาบำบัดเราจะเห็นธงยิวไหมธงยิวจะเป็นสัญลักษณ์อันนี้ ธงชาติของยิวจะเป็นสัญลักษณ์แล้วก็มันเป็นเราเห็นคริสตัลไหมอะไรนะที่
นั่น
คริสตัลหินเนี่ยมันจะมีอะไรนะ ไม่ใช่พีระมิดมันจะมีหกเหลี่ยม มันตัดยังไงมันก็จะเป็นหกเหลี่ยมนั่นเขาจะเอามา
ได้เลย
จี้จักระมาเปิดจักระเปิดแล้วมันจะเป็นการรักษาเลข6เนี่ยมันจะบ่งบอกถึงการโอเคเรามาดูเลข6 4ระยะระยะแรกเนี่ยเป็นผู้ป่วยผู้เจ็บผู้ป่วย ระยะแรกนี่ใครที่มีเลข6เนี่ยสมมติว่า2 4 6เนี่ย3 3 6เนี่ยเห็นไหมแล้วก็มีอะไรที่6 6เดือน6เนี่ยเดือน6วันอะไรเนี่ย
เดือนหก
06ก็ใช่
สอง
โอเคนะเดี๋ยวเราจะมารู้ว่า หลังจากรหัสชีวิตไปเนี่ยสมมติเราตั้งใจมาเรียน แต่ตัวเลขแต่พอเลยมาเอ๊ะทำไมเรามาชอบเรื่องสุขภาพเนี่ยแหละมันจะเกี่ยวกันกับคอร์สต่อวันที่23 24 25นี่ด้วยมันจะต่อกันด้วยเพราะว่าเลข6เนี่ยระยะแรกเนี่ยเขาว่าเป็นผู้ป่วย ผู้ถูกรักษา ตอนเป็นเด็กนี่ไม่รู้เป็นอะไรต้องไปหาหมอไปหาหมอบ่อยๆบางครั้งเนี่ยคนเราถ้าไม่ป่วยไม่เจ็บไม่เจ็บไม่ป่วยไม่อะไรเนี่ยเราก็จะไม่ไปหาหมอไปหายาทานแต่พอเราเจ็บพอป่วยปุ๊บเราก็เริ่มไปหาหมอละหาวิธีรักษาละสมมติเราสโตรกเราต้องไปศึกษาค้นคว้าละมันการทำไมถึงสโตรกอ๋อไม่ได้กินไม่ได้หลับไม่ได้นอนวันหนึ่งนอน 2-3 ชั่วโมงปากเบี้ยวละอะไรแล้วมันก็ต้องค้นคว้าละหาวิธีเราจะดูแลวิธีสุขภาพเรายังไงเราต้องรีบไปค้นคว้าศึกษา เป็นไหมใครที่มีเลข6เลยเคยเจ็บเคยป่วยมีไหม เนี่ยเพราะมัน ระยะแรกก็ป่วยอันที่สอง ขยับขึ้นมาอีกจากป่วยปุ๊บเราต้อง ไปค้นคว้าศึกษาวิธีการรักษาแล้วก็เลข6เนี่ยเริ่มอะไรนะจากระยะหนึ่งเนี่ยเป็นผู้สองและสามสองเป็นคนที่มีจิตใจเมตตาชอบช่วยเหลือคนอื่นคิดแต่จะช่วยเหลือคนอื่นถ้าโลกทั้งโลกเนี่ยเราช่วยได้เราจะช่วยทั้งโลกเลย โอ้โหมันเลยก็เหนื่อยไม่เหนื่อยเหนื่อยสิ perfect มากดูด้วย1 ถึง 3 4 5เนี่ยมันต้องช่วยหมดเลยอ่ะดูสิ เยอะมากๆอ่ะเลข6นี่มันจะอยากจะทั้งอันเนี้ยทั้งตัวเองทั้งคนอื่นทั้งเพื่อนทั้งครอบครัวทั้งอะไรนะ5เนี่ยอันเนี้ยอย่างน้อย5คน5จะเลข6เนี่ยอยากจะช่วยคนมีแต่อยากจะช่วยแม้แต่คนว่าจะช่วยคนยังไม่พอนะเห็นหมาโดนรถชนข้างๆก็เก็บอุ้มมาเลี้ยง เห็นอะไรอะไรแมวอะไรก็เก็บมาเลี้ยงสัตว์ก็อยากจะช่วยเหลือ ต้นไม้อ้าวอันนี้โอ้ต้นไม้เนี่ยมันเหี่ยวแห้งแล้วก็สงสารก็หอบไปซื้อไปเลยทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าต้นหมากต้นไม้สัตว์อะไรเดรัจฉานอาหารอะไรก็มันก็สงสารไปหมด